นั่นน่ะ มันทำอะไร จึ๊บ
นี่อย่างคือลองโอ้ยเลยเนี่ย
น้ำมันเล็กมันบ่ครับ ไปลูก ลูกเขาเนี่ย
ร้อย
โดนบ่ บ่ แล้วมาแล้วมาแล้วน้อยเขา มาได้ละ
อ่า
ประมาณ3 ขีด3 ขีด3 ขีด
ตัว
นี่ตัวปากเลยบุคคล
ดึงลงยัง
ตัวนั้นแหละตัวที่จะว่านแหละ
จ่อยเนาะ
ปลาบุกคนปลาจอย คนตุจีนมันนั่นไม่ได้กินเขา เอาละครับตัวนึงนะครับ ฟังมา ปะคอปะคอปะคอ
ปะคอ
โอ้ยนึกว่าปลานิ่น โอ้ยเห็นอยู่ใต้น้ำบุญน่ะโอ้ยถูกมองหอยปากพอดี
แล้วเร็วเร็ว
ปะคอปะคอปะคอ บ่หลุดครับพี่น้องบ่หลุด เป็นยังไงเป็นยังไง สุดยอดนะครับสุดยอด
ลวกไหม ทางสายเกียร์นี่ลวกไหม
โอ้ยนึกว่าปลานิ่นนี่ดอก
น้ำเลิกคุณปึ้งรู้จักป่าเนาะ
เออมันน้ำมันเลิก ลอยๆมากครับ นึกว่าปลานิ่น แต้มสองแล้วครับแต้มสองแล้ว มัน โอ้ยดีมันทะลุมันสอด โดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว โดนแล้วครับโอ้หมานหมานมือนี่หมาน ต้องหมานดอกมือนี่ นี่ตั้งหมานมือนี่ตั้งหมาน เป็นโล่ครับเป็นโล่ครับพี่น้อง สุดยอดนะครับ
รัดไม่รัด โอ้โลตัวนี้ โลพอดีนี่
ปวดละ
ผมไทยไม่ออก โลนะครับโลหนึ่งครับนี่
ยอดสุดยอด
แต่มันแปลกๆนะพี่เนาะ
3 บาทได้3 แต้ม3 แต้ม
ป่าไม่ค่อยอ้วนเลยเนาะ
ต้องไปในมอเตอร์ปลาบัด ออกพี่เลยห้อง ออกพี่เพราะมึงน้ำมันตื่น
อ๋อ
ต่างขี่รถไปเบิ้งบรรยากาศ โอ้ยมันอยู่ในหม่งหลายเลยเมื่อกี้นี่ จักไปยังไง ผมมันนะ โอ้ยแล้วโอ้ยแล้ว ครับพี่น้อง5 บาทกับ5ตัวแล้วครับ5 บาท5ตัว มาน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  ยอมรับว่ามันดีๆนะครับนี่
เมื่อหัวหน้าซ้ายเราอายเลยว่ะมันยิงว่าเราแม่นแม่นปานนี้บ่
ว้าย เฮ้ยแต่ว่าหนาก็ใส่นี่มันยิงจังซี่นี่แล้วว่านี่ นึกว่าไปยิงคว้างได้สนอกน้ำก็เพียงกันตุ้มป่อง กูกับฝีมือกันที่เราบนมาสั่นนั่นว่า คุยอีกเรื่องนี่คุยทับอีกเรื่องนี่ มีการคุยทับอาจารย์อีกตัวเว้ย <laughs> ไปลุยพี่น้อง รถไฟไปอีกแล้ว1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18ปัดโอ้18เกือบ20ตัวนี่ไหม
หัวพี่แบบนี้เนี่ย เล่นถอยหลังเลยนี่น่ะ
<laughs>
อ๋อมันเล่นถอยหลังว่ะ หัวมันเนี่ย
เล่นหน้าก็ได้ถอยหลังก็ได้บ่ <laughs> ล้อรถนี่มันบ่ดีหรอกวะนี่เอียงบ่นี่ไหม ตังอิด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 นี่ ล้อมันแกงบ่หลัด ล้อหลังเบิ่งดู มันฟัดไปฟัดมาบ่
เออฟันหน่อยๆฟัน
จังว่าเริ่มว่ามีเบียดจังนี้ซั่นดอก
เฮ้ยไอ้ ลาดมันเป็นไง
ฮะ
ลาดซาลูอย่างไง
เราซาลูนี่ยังไงนี่
เข้าไปนี่บ่ด้วยนี่บ่
ไปนี่ก็ได้ มันทางรถนี่ไปพุ่นอ้อมพุ่น มันอยู่ซื่อนี่แหละนี่ รถเด้อรถเด้อ
อันนี้มันแล่นอยู่
เนี่ยไปยิงเงิน
โอ้ยน้ำลายกันเห็นตัวปลาก็ยิงได้นี่ ทางพุ่นนะครับ
ตอนนี้ก็ใกล้มาใกล้อยู่ ใกล้สถานีรถไฟซาลูแล้วครับ ระยะจากคุณมาพี่ก็5 โล 6 โลได้ พากันปั่นรถถีบมา งานนี่เหม็นใช่ไหมเนาะ ไปตลาดมัน กันเนี่ย
ให้ตลาดใจ ให้เขาไปเที่ยวไหม ตลาดใหญ่ไหมคุณ
ฮะ
ตลาดใหญ่เขาไปเที่ยวไหม
ถ่ายวิว เออ ว่าสิยิงนี่ก็ได้บ่ได้ยิงคำดอก
ตลาดใหญ่ไหมใกล้เลยด้วยนี่ มาหลายเที่ยวหรอ
ไป
นี่ตลาดใหญ่ไหม
เออใกล้
บ่เข้าไปเลยบ่
บ่
ไม่ขายหมดคุณเนี่ยวะคน
เคยไปแล้วไปมากับบักย่าไปกับบักย่า ไปยังถือคันเบ็ดตัวมาหาปลายิงปลาบ่ได้ปลาเนาะ ถ้ากันไปซื้อเนี่ยก้อย เข้าไปในตลาดโอ้ยสนดอกพากูลุยคักเนาะย่ากับพญาลี
เขายังอัดไว้ จ้าหาขวบเอ้ย โอ้โห
ไปยังเลยเขาบ่ไปทั้งนั้นเรียกว่าเขาห้าม โอ้ยฟอปลาคอไง ฟอปลาคอไงเมื่อกี้ ปลาคอไงวะ เขาบ่ให้ไปเอาแล้วทั้งนั้น นี่เขาห้าม คล้ายๆว่าเขาไว้ปลาเอาเงี้ย มีทุกอย่างครับ พร้อมผักชี เล่น มีทุกอย่างนะครับมีทุกอย่าง นี่ก็ใส่ตรงไปเลยเด้อ โอ้ตรงไปบนรถขี่รถบางทั้งหลังเนี่ยแหละครับรถ ลมแห้งไม่ได้ยินนี่รถทั้งหลัง เนี่ยโอ้เบรกกับเบรกจ่อๆโอ้
กินหมด
กูละงึดคนหลาย
เดินเขาเลยทอหมด
ยังเจ้าแห้งแห้งไป ไปหมดเลย ท่วงครับ ไป
ทางใต้คอ
เบรกรถก็เยอะพออยู่เบรกจ่อๆข้างหลัง สโลออกน้อยข้างหลังนี่ตับ นี่สะพาน
ออกไปแล้ววนออกไปแล้ว ออกไปแล้วเห็นปะ นั่นตัวนึง กำลังไปนั่น
ไป ยิงอยู่นี่บ่
ใช่หรอ
ไปหมดแล้ว ปลาซี่ตัวได้สองไปสอง ข้างที่เขาก็ยังส้นกันอยู่เนาะรถเนาะ แปลกที่กันเนาะ เนี่ยไปมองกันไหม
มันมาที่ไหนมันมา
ฮะ
มาเร็วสิวะ
เออ บ้านนี้มาออกมานี่แล้วบ่เห็นกันเนาะ บ่เบิ่ง
บางตึกนี้
โอ้ยเก่งมาตั้งบ่สลอดหรอกขับรถ ตั้งบ่เบิ่ง เอ้าเจ้าบ่ไปพุ่นบ่สะพาน ไปอยู่หม่องสะพานนั่นน่ะ ปลาหลายดิหม่องสะพานน่ะ เออ